วันนี้มา ดูรถนะครับเป็นเจ้า Civic FD โอเค คันนี้เป็น FD 1.8 โอเคนี่เป็นสภาพเครื่องยนต์ครับรถปี 2008 สภาพเครื่องยนต์ก็ ประมาณนี้ครับ สไตล์ผมไม่ชอบรถ มีเสียงนะแต่คันนี้มีท่อมาเดี๋ยวรอลุ้น เอาแล้ว เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย พอมีเสียงเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย โอเคดูสภาพภาพรวมห้องเครื่องกันนะครับ รับตัวเรียบร้อยครับ Civic FD ภายในก็ขอเรียบร้อยไว้ก่อน สุภาพสุภาพ ขึ้นรถครั้งแรก และหลังจากที่เราทำการได้รับรถมาใหม่ๆนะครับ ก็ต้องทำการตรวจเช็คเครื่องยนต์นิดนึงครับ หลังจากที่เราทำการรับรถกลับมานะครับก็ต้องกลับมา service ดูที่บ้านเราก่อนนะครับว่าจะต้องทำการ list รายการตรงไหนที่จะต้องทำต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ อันนี้รถขับกลับบ้านมาแล้วนะครับ อันนี้สีน้ำมันเครื่องก็ค่อนข้างจะดำครับผม ลองดูภายในห้องเครื่องสักนิดหนึ่งนะครับ ดูจากสีน้ำมันเครื่องแล้ว ผมว่าเจ้าของเก่าน่าจะลากน้ำมันเครื่องมา แน่ๆเลยชัวร์ ดูกันนะฮะ ชัดเลยครับ ไม่เป็นไรครับแต่ถึงมือผมแล้วเดี๋ยวผมทำการ service ใหม่โดยการที่ผมจะทำการ flushing เครื่องยนต์ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำยา flushing ไปด้วยแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่แน่นอนครับ สภาพห้องเครื่องโดยรวมก็สวยนะ ไอ้พวกยางรองแท่นเครื่องก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ค่อนข้างหนานะครับอันนี้ก็ยังเอานิ้วสอดได้อยู่นะครับ ตัวหิ้วเครื่องตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่มีอาการแตกหักนะครับของตัวลูกยาง แน่นๆเลย ในส่วนของน้ำมัน power นะครับก็อยู่ในระดับเกณฑ์ที่ดีนะครับ เบื้องต้นผมเติมน้ำยาของ STP ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อทำการอุดรอยรั่วในระบบก่อนจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ใหม่นะครับ ตัวน้ำมันเบรกก็เช่นกันตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กรองอากาศ เปิดดูสักหน่อยครับว่าสภาพเดิมๆหลังจากรับรถมาใหม่มันเป็นยังไง โอเค สภาพนี้เปลี่ยนใหม่นับหนึ่งที่เราดีกว่าครับ และจุดหนึ่งที่สำคัญของระบบเครื่องยนต์นะครับก็ความร้อนนะครับระบบหม้อน้ำทั้งหลายแหล่ดูจากสภาพฝาแล้วก็ค่อนข้างเก่านะครับเดี๋ยวตัวฝาเนี่ยผมเปลี่ยนแน่นอน สันนิษฐานได้เลยว่าเจ้าของเก่าคันนี้ไม่ได้เติมน้ำยาหล่อเย็นแน่นอนครับ ไม่เป็นไรถึงมือผมผมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ ทั้งตัวน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็ตัวฝาตัวนี้ครับ เรื่องความร้อนสำคัญมากครับสำหรับรถยนต์เปลี่ยนใหม่ไปเลยครับ แล้วก็ดูพวกท่อยางต่างๆกิฟท่อยางต่างๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแน่นหนาไม่มีแตกหักมาดูสีน้ำมันเกียร์กันนิดนึงครับ ดึงขึ้นมาเลย โอเคสีน้ำมันเกียร์ก็ถือว่า ค่อนข้างจะยังใสอยู่นะครับสีน้ำมันเกียร์ โอเคแต่เดี๋ยวผมจะ service ใหม่ทั้งหมดเหมือนกันครับ เวลาเรารับรถมือสองมานะครับเราก็ควรจะทำการ service พวกของเหลวทั้งหมดนะครับภายในรถออกทั้งหมดนะครับเซตศูนย์ที่ตัวเราเองดีกว่านะครับ ใครที่สนใจเจ้าคันนี้อยู่รอติดตามได้เลยครับขอระยะเวลาเก็บงานแป๊บหนึ่ง